สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Dude Theft Wars นะครับผมไม่ได้เล่นกันมานานแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นในโหมด multiplayer กันอีกเช่นเคยนะครับก็หลังจากที่เรารออัปเดตแก้ bug อะไรกันมากมายนะครับมาดูกันว่าปัจจุบันนี้นะครับทีมงานได้พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเล่น multiplayer กันก่อนนะครับอันนี้ก็คือตัวพี่อาร์มนะครับตอนนี้ skin พี่อาร์มก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับก็คือจะมีแค่หัวถุงตัวนี้นะครับที่เพิ่ง unlock มาเนาะ ถ้าเราอยากได้ skin อะไรนี้ก็เราก็ให้ไปเปิดดูซี่บ็อกกล่องม่วงนะครับดูโฆษณาสักเล็กน้อยแล้วเราก็จะได้ skin สุ่มมานั่นเองนะเอาไว้แต่งตัวนะครับโอเคทีนี้มาดูเรื่องของอาวุธกันก่อนพี่อาร์มจะเลือกใช้เป็นอูซี่นะครับตัวนี้นะครับ ก็ damage ก็คือ 12 ครับความจุ magazine 30 นัดต่อ1 magazine ครับ reload 1.25 วินาทีนะครับก็คือวินิดๆนะครับ อูซี่นะมันกราดได้สนุกมากนะครับปืนก็มีหลายแบบครับมีสกาอะไรพวกนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับผมแต่ตอนนี้ EP นี้เดี๋ยวเล่นอูซี่ก่อนปืนพกก็มีพวกปืนกล้วยนะครับปิ้วๆแล้วก็รีโวโวยิงช้างแล้วก็ rocket launcher นะครับอันนี้ก็คือเป็น sidearm ครับ secondary arm นั่นเอง ถ้าใครชอบ rocket launcher ก็สามารถดูโฆษณาแล้วเอาไปใช้ได้นะครับ พี่อาร์มก็ใช้อูซี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับไม่เล่นนานแล้วนะครับก็ไปที่ Noob Town ก่อนนะครับ map นี้ไม่กว้างมากเล่นสบายๆเริ่มเกมอย่างรวดเร็วมาดูกันว่าจะยังไงครับ เรายังไม่เจอใครเลยเดี๋ยว เรายังไม่เจอใครเลยมันไปฆ่ากันตรงไหนครับ อันนี้ไง กาดหมด magazine ยังไม่ตายเลยอ่ะเรียบร้อยตายไปก่อนแล้วหนึ่งครับ สองโอเค ใช้ได้เริ่มเกมมากาดไปแล้วสองศพอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านไปหน้าบ้านครับมันจะอยู่แถวๆโรงรถนั่นไงนั่นไงเจอละเจอละ ไล่ยิงกันอยู่ครับ โอ้โหการหมดแม็กไม่โดนเลยครับ ลงไปลุยดีกว่าอย่าซุ่มเลยเสียเวลา โอเคเข้าข้างหลังเขาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันยืนอะไรกันอย่างนั้นไอ้นั่นเคลี้ยงปืนทิ้งแล้วเอามือตี โหดไปเพื่อน ตอนนี้พี่อาร์มอยู่ที่6แล้วครับเขาไล่ยิงกันสนุกสนานมาก1ศพไปอีก1เฮ้ยเดี๋ยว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 เขาโหดก็เถื่อน เข้าไปในบ้านเฮ้ยไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่ดีกว่า เฮ้ยไม่ตายครับใครเห็นก็ว่าตายมันอึดแท้ ตายไปตามหลังมาหนึ่งคนเห็นอยู่ มันยิงไม่แม่นคนนี้ยิงไม่แม่นอ้าวตายไปเรียบร้อยโชคดีเมื่อกี้เขาวิ่งตามหลังแล้วเขายิงไม่แม่นนะถ้าเขายิงแม่นกว่านั้นเราก็น่าจะเรียบร้อยเหมือนกันเราก็น่าจะเสร็จเขา มันหายกันไปไหนกันหมดครับคนนั้นถือไรเฟิลนะกระบอกนั้นนี่ทีเดียวตายนะครับระวัง ไม่ทันขาดคำ ไอตัวหัวดาว กาดอูซี่ไม่ได้โดนเลยอ้าวตายไปแล้วโธ่กำลังบ่นเลยว่ายิงไม่โดนเลยครับตามไปเก็บมาในบ้านหลังบ้านหลังบ้านลงไปหลังเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ กดไปอีกหนึ่ง เฮ้ยไอไรเฟิล มันตามเราไม่ลดละเลยครับ ใจะเย็นเพื่อนโอเคเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง มันมีเสียงปืนกล้วยอยู่แถวๆเนี้ยนั่นไง ตายไปอีกหนึ่งโอ้ยข้างบนไรเฟิลครับ สองไม่ใช่ไรเฟิลนะเป็นสกา อ่ะตายไปอีกหนึ่งตอนนี้เราฆ่าติดต่อกัน6คนแล้วนะครับ6ศพ7ศพ ข้างบนมีอีกหนึ่งขึ้นไปเก็บขึ้นไปเก็บเอ้ยไอ้ไรเฟิล ใจเย็น ยัดหน้าเขาให้พี่เขาเถื่อนไรเฟิลกับเรานี้เป็นคู่รักคู่แค้นนะครับเขาตามมาเก็บเราตลอดเลยไปหนึ่งคนก่อน headshot เฮ้ยไอ้นี่ยิงไม่ตายอันนี้ bug แล้วล่ะ ยิงไม่ตายก็ bug แล้วล่ะ ไม่เห็นเราใช่ไหม ต้นไม้บังพอดีครับ ปาระเบิดไปตายไหมบึ้มเข้าไปยังไม่ตายครับเห็นก็ว่าตาย อ่ะตายจริงไป นั่นไอ้ไรเฟิลไอ้ไรเฟิลเอาไอ้ไรเฟิลตายไปแล้วโถ ไม่ตายครับใครเห็นก็ว่าตาย1 นาทีสุดท้าย ตายไป ไอ้นี่ก็จะยิงเราให้ได้เลยไรเฟิลมันแรงโอเค เอาไรเฟิลมายิงเราเลยเหรอเพื่อนโหดเกิน ขอหัวขอหัว เสร็จไปอีกหนึ่งไอ้นี่ reload กระสุนอยู่ไม่เห็นเราเสร็จไปอีกสองมาเก็บให้ได้เยอะๆไปอีกหนึ่ง ไหนอีกไหนอีก ไอ้นี่ซุ่ม เฮ้ยยิงไม่ตายเอาตายพอดีใช้ได้ใช้ได้ เรียบร้อย <laughs> ถ้าเราได้ที่หนึ่งเราจะได้เต้นบนรถนะครับ CatZGamer ฆ่า22ตาย3ก็เรียกได้ว่ายังมี bug อยู่เล็กน้อยนะครับโอเคแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรครับเดี๋ยวลองเล่นอีกสักแมตช์ดูนะครับเอาเป็น Jack Street แล้วกันด่านนี้นะครับปืนก็ยังเป็นเซตเดิมครับอูซี่ปืนพกนะครับด่านนี้จะเล่นได้16คนนะเอาไอ้นี่ยิงไม่ตายครับ bug เหรอ ถ้า bug ก็ไปก่อนแล้วกันนะ สงสัยเน็ตอาจจะหลุดนะครับอยู่บนเขานั้นหนึ่งคนนั่นไอ้นั่นวิ่งตามไปยิงเขาครับเราก็ยิงครับมันหาอยู่มันหาไม่เจอเราอยู่ไหน มันหาไม่เจอก็ตายซะตัวดำมาแต่ไกลเลยเป็นใครใครก็เห็นนายเพื่อนเฮ้ยไอ้นี่ไม่เห็นเรา มันกำลังงงอยู่งงก็ตายซะ ไอ้นี่อะไรครับ ไอ้นี้ยิงไม่ตายครับอ้าวตายว่ะโถตอนแรกนึกว่าบั๊กเฮ้ยนี่ เรียบร้อยอีกหนึ่ง นู่นครับนู่นครับฝั่งนู้นเดือดครับไล่ฆ่ากันอยู่ครับ โอเคไอ้นี่เก็บไป เราก็ตามเก็บมันคืนครับ มันกำลังดูศพเพื่อนอยู่ เราก็ฉวยโอกาสนี้ฆ่าเขาซะ เสื้อแดงอยู่โน่น เสื้อมันเด่นมาแต่ไกลเลยเป็นใครใครก็เห็นโอ้แต่เรายิงเขาไม่ตายว่ะ อ่ะเรียบร้อยครับตายไปแล้ว ศาลาหนึ่งคนครับศาลาหนึ่ง F4 หัว F4 เห็นอยู่ตาย ในบ้านครับไอเสื้อดำเสื้อดำอยู่นู่น เสื้อดำอยู่นู่น ยิงสวนกลับมาละเสื้อดำอยู่นั่นครับอยู่นั่นครับ ตายไปครับผมไปอีกหนึ่งศพ reload กระสุน วิ่งลงมาจากเขาหนึ่งคนเห็นอยู่ ตายไปซะข้างหลังสองครับ ลาดเราลาดเราลาดโอเค ไอหัวดาวไอหัวดาว ไอหัวดาวเฮ้ยเดี๋ยว ตายไปซะข้างหลังมีไอ้ดำหนึ่งคน นั่นครับตัวดำครับเสื้อดำเห็นอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหระเบิดก็หมดกระสุนก็หมด เหลือแต่ปืนพกแล้วทีนี้ พกก็ได้ไม่ทันไอ้ตัวดำนั้นฆ่าเราไปเราต้องไปเอาคืนครับโน่นอยู่โน่นอยู่โน่นกราดครับผมมันยิงกันอยู่สองคนเราต้องลาด ตายไปลาดครับเราสายลาด ไปแก้แค้นไอ้ตัวดำดีกว่าครับนี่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 มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเราตายไป ไอ้นั่นบั๊กติดเสาเหรอ ตายจึก <laughs> บั๊กติดผนัง ไปบั๊กอย่างนี้ก็มีด้วยเว้ย กราดครับกราดกราดไม่ตายครับระยะมันไกลไป มันหลบหลังบ้านละมันรู้แล้วมันรู้แล้ว ตามไปเก็บงานครับ อยู่ข้างนี้นี่เอง โอเค เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง มันเห็นเราละ เจ็บอยู่ ขึ้นบ้าน เฮ้ยเสื้อแดงนี่ไงโอ้โหมันยิงเราสบายเลยตายไปก่อนหนึ่ง เสื้อฟ้า เสื้อฟ้าเสื้อฟ้าตายยังครับ ไม่ตายนะ ไม่ตายจริงด้วย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอเคโอ้โห โดนไอ้เสื้อดำนี่เก็บใช้ RPG เหรอเพื่อนมันจะโหดกันเกินไปละ โอเคตายไป ต้องระวัง RPG นะมันมีตัวใช้ RPG นะครับ55 วิสุดท้ายครับผม เห็นหนึ่งตัวยิงตายไปก่อนครับ เอาตัวไหนเอาได้ก็เอาก่อน เราต้องรีบเก็บคะแนนแล้วนะเราอยู่ที่1อยู่นะครับ25 คิวที่2 17 คิวห่างกัน8ตัว เริ่มไล่ฆ่ากันแล้วครับเพราะมันช่วงสุดท้ายแล้วไอ้ RPG อย่ามาใกล้เรา ฆ่ามันฆ่ามันเข้าไปฆ่ามันตายไปเรียบร้อยเราเข้ามาเติมเลือดก่อนมีคนไล่ยิงเราไอ้เสื้อขาวไอ้เสื้อฟ้า ไอ้นี่ก็ศัตรูคู่กับฆ่าเราเหมือนกันนะเสื้อฟ้าเนี่ยกับเราหลายรอบแล้ว เราฆ่าเขาได้บ้างเขาฆ่าเราได้บ้างครับสลับสลับกัน เอ้าหมดเวลาพอดี <laughs> โอ้ยมันเดือดเดือด CatZGamer 27 kill ครับตาย6ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยอัปเดตใหม่สนุกอยู่มันเฮ้ยผมและนี่ก็คือ Dude Theft Wars นะครับโหมด multiplayer นะก็เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่อาร์มไปเล่นในโหมด Open World บ้างนะ Single Player นะครับดูว่าในเมืองเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเพราะว่าเกมนี้ก็ไม่ได้เอาออกมาเล่นนานแล้วนะครับเดี๋ยวผมสำหรับนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Dude Theft Wars ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม